สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมใหม่จากค่ายโตโยต้าที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถตู้ทั่วไปให้กลายเป็นบ้านเคลื่อนที่สุดหรู นี่คือ Toyota Commuter Motorhome Conversion รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่จะเปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์ระดับโรงแรม ห้า ดาวบนท้องถนน ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ Toyota Commuter สองพันยี่สิบหก Motorhome ตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างอย่างชัดเจน ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบหรูตามแบบฉบับโตโยต้ายุคใหม่ผสานดีไซน์แอโรดินามิกที่ช่วยลดแรงต้านอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ส่องสว่างคมชัดแม้ในทางเปลี่ยวตอนกลางคืน โทนสีภายนอกใช้สี Pearl White Metallic ที่สะท้อนแสงอย่างหรูหราเมื่ออยู่กลางแดด ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วแบบพิเศษพร้อมลายสปอร์ตและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น แม้ในเส้นทางขรุขระตัวรถยังคงมั่นคงและให้ความรู้สึกปลอดภัย เมื่อเปิดประตูสไลด์อัตโนมัติคุณจะเข้าสู่ภายในที่เรียกได้ว่าหรูหราระดับยานแม่ เพราะภายใน Toyota Commuter สองพันยี่สิบหก Motorhome ถูกออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง พื้นที่กว้างขวางถูกจัดสรรอย่างลงตัว มีห้องรับแขกเล็กๆที่มาพร้อมโซฟาหนังแท้สีเบจนุ่มสบาย พร้อมโต๊ะกลางที่สามารถพับเก็บได้ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหรือรับประทานอาหารระหว่างการเดินทาง ภายในตกแต่งด้วยไฟ ambient light รอบห้องสร้างบรรยากาศผ่อนคลายเหมือนอยู่ในเลานจ์ส่วนตัว ระบบเครื่องเสียงของ เจ บี แอล รอบคันให้เสียงคมชัดมีจอสมาร์ททีวีระบบสัมผัสที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ทำให้คุณสามารถดูหนังฟังเพลงหรือแม้แต่ประชุมออนไลน์ได้ทุกที่ ด้านหลังของตัวรถคือห้องครัวขนาดเล็กที่มีครบทุกอย่างที่คุณต้องการสำหรับการทำอาหารระหว่างเดินทาง เตาไฟฟ้าแบบสองหัว ซิงค์ล้างจานสแตนเลส ตู้เย็นขนาดกลาง และตู้เก็บของไม้จริงเคลือบเงาอย่างหรูหรา บริเวณนี้ถูกติดตั้งระบบระบายอากาศอัตโนมัติ และมีช่องหน้าต่างเปิดออกได้เพื่อระบายกลิ่นอาหารโดยเฉพาะ เมื่อเดินต่อไปยังโซนด้านหลังสุด คุณจะพบกับห้องนอนส่วนตัวที่สามารถรองรับได้สองคนอย่างสบายเตียงขนาด queen size มาพร้อมฟูกหนานุ่มที่ออกแบบพิเศษสำหรับการลดแรงสั่นสะเทือนแม้ในขณะรถวิ่ง ผนังด้านข้างตกแต่งด้วยลายไม้แท้และไฟ soft light ที่ช่วยให้บรรยากาศอบอุ่นน่านอนอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำในตัวซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญของ Toyota Commuter Motorhome สองพันยี่สิบหก ห้องน้ำนี้มีทั้งโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติ ฝักบัวน้ำอุ่นและอ่างล้างหน้าแบบมินิมอลทั้งหมดถูกติดตั้งอย่างกระทัดรัดแต่หรูหรา เหมือนอยู่ในห้องน้ำของโรงแรมระดับพรีเมียม สำหรับส่วนของห้องคนขับหรือ Driver Room Toyota ได้ออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัย เบาะหนังแท้สีดำเดินด้ายเขียวลายพิเศษ พร้อมระบบปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ที่สามารถควบคุมระบบต่างๆได้เพียงปลายนิ้วหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล Full เอช ดี ขนาด สิบสอง นิ้ว และจอสัมผัสส่วนกลางอีก สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครบครันทุกเทคโนโลยี ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ถือว่าครบเครื่องที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทั้งระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะทุกมุมของตัวรถ ทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องขององค์การใช้พลังงาน โดยรุ่น Motorhome สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังแรงแต่ประหยัดเชื้อเพลิงอย่างน่าทึ่ง พร้อมระบบชาร์จไฟให้แบตเตอรี่ภายในตัวรถแบบอัตโนมัติ คุณสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟจากบ้านหรือใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์รูฟที่ติดตั้งอยู่ด้านบน ทุกองค์ประกอบของ Toyota Commuter สองพันยี่สิบหก Motorhome ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้ใช้สามารถเดินทางได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องพึ่งพาที่พักหรือโรงแรมใดๆคุณสามารถออกเดินทางไปได้ทุกที่ ทั้งบนภูเขาริมทะเลหรือในป่าใหญ่แล้วใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน เมื่อคุณนั่งมองวิวจากหน้าต่างบานใหญ่ที่ติดตั้งอยู่รอบตัวรถ คุณจะเข้าใจว่าทำไมโตโยต้าถึงกลายเป็นแบรนด์ที่คนทั่วโลกเชื่อมั่น เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างแค่ รถ แต่สร้างประสบการณ์การใช้ชีวิตบนท้องถนนที่ครบทุกความต้องการ และทั้งหมดนี้คือ Toyota Commuter Motorhome Conversion รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่ให้คุณขับ แต่ถูกสร้างมาเพื่อให้คุณใช้ชีวิต อย่างแท้จริงบนทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง SF Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถสุดหรูคันต่อไป สวัสดีครับ